เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะโพสต์ล่าสุดหลังศาลตัดสินคดีหมิ่นศิระเจนนาคะลั่น ถึงจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ผมกลับภูมิใจ จากกรณีที่ศาลสั่งจำคุกหมอเหรียญทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ2 ปีปรับ 200,000 บาท คดีโพสต์เฟซบุ๊กหมิ่นประมาทศิระเจนจาคะโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้2 ปีล่าสุดหมอเหรียญทอง ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความหลังศาลตัดสินลั่นถึงจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ผมกลับภูมิใจโดยระบุว่า ถึงแม้ผมจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ต้องโทษจำคุก2 คดีรวมมากถึง5 ปีปรับ 500,000 บาท จ่ายค่าเสียหาย 200,000 บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญาแต่ผมกลับภูมิใจที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่ผมก่อตั้งและบริหารจน โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีผู้ใช้บริการประจำมากกว่า 3 ล้านคนทุกวันนี้ โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ใช้บริการที่มาจากการบอกต่อกัน ไม่มีผู้ใช้บริการท่านใดรังเกียจผู้อำนวยการโรงพยาบาลอย่างผมที่ต้องโทษจำคุกที่อยู่ในระหว่างการรอลงอาญาแต่อย่างใด มีแต่อุดหนุนสนับสนุนโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพิ่มขึ้นไปอีกไม่ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลอย่างผมจะต้องโทษอาญาแผ่นดิน แต่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก็จะเป็นโรงพยาบาลเพื่อพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีตลอดกาลพลตรีเหรียญทองแน่นหนาวันที่ 20 กรกฎาคม 66 เวลา 9:49 น.หมายเหตุขอความกรุณาท่านผู้ใช้บริการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและประชาชนผู้สัญจรทางเท้าซอยแจ้งวัฒนะ 14 อย่าอุดหนุนร้านค้ารุกล้ำทางเท้าซอยแจ้งวัฒนะ 14 ด้วยนะครับ ผมเสี่ยงติดคุกจากการขับไล่ร้านค้ารุกล้ำเหล่านี้ หวังว่าท่านจะช่วยกันรักษาทางเท้าของท่านให้ท่านทั้งหลายมีทางเท้าเดินอย่างปลอดภัย สะอาดเรียบร้อย